นี่ก็คือคลิป 24 ชั่วโมงคลิปแรกของผมในชีวิต ผมไม่เคยทำคลิปอะไรยาวนานขนาดนี้มาก่อนแล้วก็ <laughs> บอกเดียวว่าเหนื่อยมากนะครับ อันนี้คือนับจากเวลา stream ที่ผมเดินเล่นด้วยนะฮะดูในเดสก์ท็อปของผม แล้วก็ในคลิป 24 ชั่วโมงที่ผมดองไว้ ผมทำเวลามา 2 วันติด ของจริงนะบอกเลย และนี่ก็คือ map Animation Fighting Simulator ที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อน แต่หลายคนสนับสนุนแบบให้พี่ครับพี่ครับเล่นแบบนี้ทีครับพี่ ผมอยากให้พี่เล่นมากเลย ผมเพิ่งย้าย Roblox มาประมาณได้ 2 เดือนกว่าๆและผมก็ได้มาสัมผัสมันครั้งแรกในชีวิต ผมได้เลือกไอหัวเกรียนมาผมคิดว่าหัวโล้นมันต้องเก่งทุกตัวนะ และทำการสุ่มได้หัวโล้นที่มีหนวดสองแยก ตุ้ยหนวดสองแฉกและหลายคนก็ถามใน stream มาว่าพี่สายฟรีจริงหรือเปล่า ผมก็เลยเปิดหน้านี้ดูมันคือหน้า shop เพราะว่าผมไม่ได้ซื้ออะไรเลย และเด็กก็ร้องว่า นี่มันของจริง
ผมจะบอกอะไรให้นะโคตรกระจอกเลยพี่เอาตังค์ไปซื้อข้าวกินเถอะ
แต่กางเกงในสีแดงกับชุดไซตามะมันได้มายังไงเนี่ย ผมก็เลยอยากจะบอกว่าผมได้ขายมาม่าและขายไก่ข้างบ้านไปเพื่อซื้อกางเกงตัวนี้ แต่ตอนนี้ผมก็อยากขายกางเกงตัวนี้จริงแล้ว ใครอยากจะซื้อไหมเนี่ย ร่วมประมูลกันให้ใต้คลิปเลยนะ แต่มันขายไม่ได้อะโทษทีนะช่วงนี้ใส่แค่ตัวเดียว ถ้าไม่มีก็ไม่มีอะไรจะใส่แล้ว ตอนนี้ผมก็ได้มาเอาหนวดเขียวหนวดซองแฉกหรือ <laughs> หนวดจิ้มแล้วกันนะครับ มากระทืบโจโจ้ที่หัวมันยาวๆอย่างนี้ ผมรู้สึกว่าผมจะเกลียดโจโจ้เรื่องนี้มากเพราะผมไม่เคยดูมาก่อน ไม่เคยดูมาก่อนแล้วมึงเกลียดได้ไงวะเนี่ย ก็ช่างมันเถอะ ผมได้ฟาร์มตังจนได้อิ่มหนำสำราญเต็มที่แล้ว และผมก็ได้เปิดประตูมิติตรงนี้ รู้สึกว่ามันจะไปเมืองที่3หรือเมืองที่4หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เรื่องเลย แต่เป็นเมืองของวันพีซแล้วกันนะครับ และถ้าคนที่มาเมืองนี้แล้วแน่นอนเขาต้องวิ่งเข้าหาตู้สุ่ม แต่สุ่มได้แค่2ตัวก็ตังค์ไม่มีอะไรกันเนี่ย What the fuck? ในที่สุดผมก็ได้พระเอกของเรื่องมาลูฟี่ แต่รู้สึกว่ามันทำไมมันกากจังวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ผมก็อยากจะใช้มันเพราะอยากเห็นหมัดปืนกลยังหยีในเกมนี้ตรับโอ้โห รัวพอกับลิ้นผมเลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ผมก็เก็บตังค์มาสุ่มเพิ่ม เพื่อจะเอาพระเอกของเรื่องออก เพราะว่ามันรู้สึกมันกากเหมือนตัวประกอบเลยอะนะ ไม่ใช่ตัวประกอบของส้มนะเว้ย แต่คิดว่ามันน่าจะใช่ เกลือล้วนๆ แต่ไม่เป็นไรได้แลโซโรมา ผมคิดว่ามันอาจจะโหดกว่าลูฟี่ก็ได้นะ ก็เลยย่อยทุกตัวให้ไอ้หนวดเขียวมันแดกไปเลยปั๊บ ไม่ใช่หนวดขาวนะนี่หนวดเขียว แล้วก็ใช้เป็นโซโรจูโร่ อันนี้มันโซโรจูหลง มันไอหลงทาง ผมก็เลยเอาโซโรโจหลงหนวดเขียวแล้วก็ลูฟี่ ไปกระทืบทหารเรือให้หมดไปเลยนะช่วงนี้เกลียดทหารแต่ไม่ใช่ทหารเรือ อยู่มา7 ปีแล้วยังไม่ออกสักทีกินแต่ไข่ดาวไม่กินไข่แดง ไม่ใช่ช่วงนี้มาม่ามันแพงนะจะขึ้น7 บาทอยู่แล้วก็เลยซื้อไข่กินไปก่อน เอาละครับ ตอนนี้กลับไปที่ map เดิมเพราะว่าผมคิดว่า map นี้มันสุ่มถูกกว่าเยอะเลย ผมจะเอาตัวละครในโจโจ้ไปกระทืบในวันพีซแล้วกันนะครับ ผมก็เลยลองสุ่มเกลือรสใหญ่ด้วยเงิน 80,000มันหมดไวเหลือเกิน แต่ได้ชะนีควาย2ตัวมาเนี่ยนะรู้สึกคุ้มค่าคุ้มราคาจริง รีเจนที่เป็นชะนีอะไรกันเนี่ยแถมผมสีชมพูแต่มันเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอแต่ไม่เป็นไรผมจะเอาคาเคชิให้มันแดกรู้สึกว่ามันจะชอบรุงแกเหลือเกินอ่ะเอ้ยผมรู้ชื่อแล้วมันชื่อคาเคชิไม่ใช่ชื่อคิงโอ้ไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมก็เลยคิดว่ามากระทืบ map เก่าๆก่อนเพราะว่าใน stream บอกว่าพี่ทำไมไม่ไล่ quest ตั้งแต่แรกนะพี่จะได้สัตว์ขี่สัตว์อะไรเยอะแยะเลยนะโอเคผมก็จะมากระทืบชาวนาเมกให้หมดฟาร์มตุ้ยหมดดาวแต่ไม่ใช่มันเป็นเซลล์ มึงมาผิดดาวหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม ผมก็กระทืบ เขาเรียกว่าเซลล์ให้หมดโรคใบนี้ไปเลยแต่รู้สึกว่ามันจะเกิดเป็นหนอนเลยนะมันเกิดใหม่เรื่อยๆค่า1แตก2อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่นี่มันจะหมดดาวแล้วผมก็กำจัดตาม quest แล้วว่าแต่ว่า <laughs> มันเกิดมาเรื่อยๆนะแต่ไม่เป็นไรการกระทำของผมนั้นมันไม่มีการตอบโต้ใดทั้งสิ้นมาตบบอทยังไงไม่รู้เว้ยเจนนี่ตอบโต้ไม่ได้ชิบหายเอาละครับตอนนี้ผมได้มากระทืบ เฮียอะไรเนี่ยมันไม่ใช่เซลล์อย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่เซลล์แต่มันเป็นฟิเซอร์เอ้ยมันไม่ใช่ฟิเซอร์แต่มันเป็นอะไรวะเนี่ยผมได้ทำการสะกิดหำและดมไข่ไปหนึ่งทีแต่ว่าไม่เป็นไรนะเพราะว่ากางเกงในนายอาจจะหอมเราว่าเราใส่มานานแล้วนะ <laughs> หรือว่านายจะแยกแรกเราไม่ใส่ก็ได้นะเราไม่เกี่ยงโอ้โหได้มาแล้วมันเป็นยานอวกาศจริงด้วยแถมบวกเงินเยนอีกต่างหาก เฮ้ยความสำเร็จบวกเงินเยนอีก10ถ้าผมเคลียร์ทุกด่านผมก็จะเป็นเทพเจ้าแต่ผมไม่รู้วิธีการใส่ของมันเพราะว่าผมลืมอ่านผมก็เลยมาหาวิธีการใส่ตรงคำแนะนำตรงนี้ วิธีการใส่มันอยู่ตรงไหนมาเนี่ยผมก็เหลือบสายตาไปมองหลายจุดเลยทีเดียว แต่รู้สึกว่ามันจะไม่มีบอกเลยนะเอ้ยนี่มันบอกอยู่ตรงนี้ต่างหากเราโอ้โห แต่ผมไม่เป็นไรผมไม่ขี่ก็ได้ผมเลยมากระทืบต่อบนดวงดาวดวงอื่นไม่ใช่นี่มันโอโรจิปะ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 กูไม่เกี่ยวเลย รู้สึกว่าผมจะรามไปดวงดาวอื่นเพราะว่าผมใช้หัวเขียวกูอะไรคนไม่เชื่อเลยเปิดอีกรอบนึงแล้วกันนะ นี่มัน VIP อะไรก็ไม่ได้ซื้อเลยเห็นไหมพูดจนหิวน้ำแล้วแต่ผมไม่เป็นไร ผมก็เลยมารับ quest จาก อันนี้ชื่ออะไรวะเนี่ยเจรายุแล้วกัน เดี๋ยวผมก็เดินไปกระทืบต่อมันให้กำจัดน้องงูแต่ว่าผมคิดว่าน้องงูมันก็น่ารักดีนะ ผมได้กระทืบจนหนำใจแล้ว แล้วก็กระทืบต่อ อีกตั้ง5ตัวอย่างนั้นเลยมันเสียเวลาชีวิตผมมากๆเลย แต่ว่าผมก็ต้องกระทืบต่อไป เออ เมื่อไหร่จะหมดเนี่ยแต่มันก็เกิดเรื่อยๆ มันไม่ทางหมดจากโลกนี้อยู่แล้ว และต่อไปก็คือมาดา มันชื่อมาดุย อะไรกันเนี่ย ชุดเกราะมันเหม็นเต่ากินเต่ามากๆ ผมต้องยืนไกลๆหน่อย เพราะว่า ผมแสบ แสบดากตู้ ไม่ได้ล้างตู้เย็นได้มันเลยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไร ตัวมันใหญ่กว่าผมมาก ผมก็เลยดูไกลๆก็ได้นะ วิวนี้วิวดี บอกว่าเมื่อไหร่มันจะตีเสร็จวะเนี่ย รู้สึกว่า <laughs> เกมนี้ ทั้งชีวิตผมต้องอยู่กับการสะกิดหำบอสอย่างนั้นเหรอ โอ้รู้สึกว่าการโจมตีของผมจะเบาเหมือนปุยนุ่น แต่เมื่อผมเสร็จ quest แล้วผมก็เริ่มวิ่งไปส่ง quest และผมก็มาลุ้นว่าผมจะได้สัตว์ขี่อะไรนะโอ้นี่มันคือกระสุนวงจักร ไม่ใช่ นี่มันคือดาวกระจาย ตอนนี้ผมเล่นไปแล้ว8ชั่วโมง14นาทีนะครับผม แต่ดูเวลาในเกมออกก็ได้ นี่ใส่เป็นการล่อนวงจักรแบบหล่อเท่อันนี้ไม่ได้ทำ damage ใช่ไหมกระบุกเงินเยนอีก 10% เค ถือว่าหล่อเท่ใช้ได้เลยทีเดียว ผมก็ร่อนเล่นไปเรื่อย แล้วผมก็ warp เข้าประตูไปซะงั้น นี่ผมก็มากระทืบต่อที่โลกอื่น นี่มันโลกอะไรนะ โลกโจโจ้อย่างนั้นเหรอกำจัดเด็กแสบให้หมดทั้งเมือง ตอนนี้ก็รู้สึกว่าผมจะเอาซันจิหัวเหลืองมาด้วยนะ ผมก็กระทืบต่อ เพราะว่าหัวมันยาวกว่าผม ผมไม่ชอบคนมีผม ทุยก็มีแต่ผมก็ดีแล้วไม่ต้องมีคนอื่น <laughs> ไม่เกี่ยวเลย <laughs> แล้วก็มาสุ่มต่อครับผมเพื่อจะได้ตัวที่ดีกว่า ในสุดผมก็ได้ S ระดับ Epic มา Epic ปีกปีกเอาละครับ แล้วก็ไปเมืองอื่น เพราะว่าผมต้อง warp กลับไปเมืองนินจาอีกครั้ง เพราะว่ามีคนชวนลง raid boss อะไรสักอย่าง ผมระหว่างทางผมก็กระทืบนินจาให้หมดดวงดาวไปเลยนะ แต่มันไม่หมดสักทีมันงอกเป็นดอกเห็ดเลยตายเถอะ แล้วมาอยู่ในดันที่ตบชะนีชุดสีขาว นี่มันแม่ชีไม่ใช่วะเนี่ย พอกระทืบแม่ชีอย่างหนำใจ ผมก็ได้เม็ดเขียวๆมานะหน้าเม็ดอะไรสักอย่างที่มันไม่ใช่เม็ดแมงลักได้มา3เม็ด แล้วทุกคนก็ถามว่าคุณมึงได้คนละกี่เม็ดกันเนี่ย ผมก็เลยบอกไปว่า3เม็ด และผมก็มากระทืบต่อ เพราะว่ามันเสียเวลาชีวิตผมมากๆ ผมเกลียดกีตาร์อันยาวนี้เพราะมันใหญ่กว่าหามผม <laughs> อะไรกันครับเนี่ย แล้วผมก็กระทืบไปจนหนำใจหน้ากระตุกยิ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 กโอ้โหบอสมันอึดจังวะเนี่ย ผมกว่ากระทืบเสร็จผมก็ตัดข้ามไปเป็นชั่วโมง
2 hours later.
เอาสั้นไงแง่ไหลลินเลยทีเดียว แล้วผมก็มาส่ง quest แล้วได้ ที่ขี่ใหม่ ผมดีใจสุดๆ เพราะว่าผมมีเป้าหมายชีวิตในการล่าสัตว์ขี่ มันคือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของผม มาดูกันว่าผมจะได้สักกี่อันกันล่ะครับ เอาละครับ ตอนนี้สัตว์ขี่ของอันที่3ของผม โคตรหล่อเท่เลย อะไรกันครับเนี่ย เอาละครับ มันเป็นเวลาดีที่ผมจะ ไปทำ quest ที่ map อื่น นี่เลย ก่อนที่จะทำ quest ผมก็เปิดให้ดูอีกรอบ เปิดอะไรบ่อยวะเนี่ย
ก็จะหาว่า เติมแอบเติมมาหรือเปล่า
ผมไม่ได้เติม นี่แน่ เปิดไปเลย 1.25 ล้านขนหน้าแข้งนี่ไหลลินกันเลยทีเดียว เมื่อเปิดเข้า My Hero Academia มาแล้ว ผมก็ต้อง มองหน้าบอสสักนิดหนึ่งแล้วมอง map ที่สวยงามมีตัว H
เอ้ยตรงนี้เฮ็ดเมะเกลื่อนเลย
อะไรกันครับเนี่ย แล้วก็มีเครื่องแปลกๆ อะไรวะ ไว้ค่อยศึกษาแล้วกัน ก่อนอื่นที่จะไปทำอะไร ก็
ต้องซูมอีกแล้ว เปิดแหล่งเกลือแหล่งหม่องอ้อได้พระเอกกากๆแล้ว
กว่าจะได้ตัวดีๆ นี่มัน นี่มันตัวระเบิด
นี่มันชื่ออะไรวะเนี่ย เรียกว่ามันอีหัวระเบิดกับหัวไฟแช็กแล้วกันนะครับ
ไอหัวสองสีกับไอตัวระเบิดมาสองตัว แล้วก็ลุมกระทืบด่านนี้
เอาฮีโร่ตัวอื่นมากระทืบทหารเรือให้หมดแบบไปเลย
ด้วยการใช้บิ๊กไซยิงทหารเรือ อันนี้มันพลเหล็กอิอูคิยุไม่ใช่เหรอ ทำไมนายไม่ตอบโต้เราเลย
โดนแช่แข็งตาย
นานี้แล้วมาตบบอสตุ๊บตู่ต่อ นี่มันอาคาอิตู่ด้วยความรุนแรงของ damage ที่ผมมีทั้งหมด
ที่ผมสะสมมาในด่าน
My Hero Academia ก็ทำการตบบิ๊กตู่อย่างง่ายดาย
เอ้ยไม่ใช่บิ๊กตู่อันนี้มันอาคาอิตู่
โอเคครับผมพอผมตบอาคาอิตู่อย่างหนำใจเพื่อเอา quest ผมก็
กระทืบไปเรื่อยๆจนกว่าจะร้องขอชีวิต
แต่มันไม่ร้องสักคำแล้วมันก็เกิดเรื่อยๆอีกต่างหาก
จนผมนี่นิ้วหงิกกันเลยทีเดียว นิ้วผมขึ้นเขียว ขึ้นแบบเขียวจีจนผมต้องใช้นิ้วกลางกดแทนนิ้วชี้
รู้สึกว่าอันนี้ผมจะระบมแล้วผมไม่ได้ใช้ auto click ใดๆทั้งสิ้น
และผมก็ไม่ได้ซื้อ auto click ด้วย
แล้วมาตบบิ๊กแมนต่อบิ๊กแมนนี่มันขยับทีกลิ่นปลาเค็มเข้าเบ้าหน้าเลย ผมก็เลยนิ่ง stun ไปพักหนึ่ง นี่มันกลิ่นโชยเหลือเกิน กว่าผมจะตบมันตายผมต้องเป็นลมแน่ แย่จริงๆ ก่อนอื่น ผมจะตบมันตายเนี่ย ผมขอตัดก่อนได้ไหม ไม่ไหวแล้วกูจะมูก่อน หายใจทางปากก็รู้สึกว่าปลาเค็มจะเข้าหน้าผมอยู่ดี ผมก็เลยกระทืบต่อ
เอ้ยปู่ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ใช่คนละเรื่อง อันนี้มันไม่ใช่หนวดขาว อันนี้มันบิ๊กแมน บิ๊กแมนทำไมอ๋อ ผมเข้าใจแล้วบิ๊กแมนแต่งคอสเพย์โอเครู้เรื่อง แล้วผมฆ่าบิ๊กแมนเสร็จแล้ว ผมก็ดีใจใหญ่ เพราะผมก็จะได้สัตว์ขี่ตัวใหม่นั่นเอง
ว้าวดีใจสุดๆไปเลยครับพี่
ผมอยากจะรู้จริงๆว่าด่านวันพีซเนี่ยมัน
ทราย เหี้ยอะไรเนี่ย นินจาด่านซ้ายก็นึกว่ามีเหตุผลกว่าอีก ลูฟี่ขี่ทรายเนี่ยนะโอ้
เหตุผลนี้มึงไม่ได้เลย ผมคิดว่าจะขี่เมฆสีทองซะอีก
เอ้ยอันนั้นมันงอกุลเนี่ยใช่ไหม
เดี๋ยวผมก็ไปด่าน Hero Academy ไม่ใช่ผมมาตบไคยุต่อเพื่อปั๊มเงินไปเปิดด่าน Hero Academy ไปด่านต่อไปไม่รู้ว่าด่านอะไรนะ พอผมฟาร์มตังอย่างหนำใจเพราะตบบิ๊กตู่จนทวงค่าแรงคืนผมก็ว้ามาด่านไททันเพราะว่ามีพลังขึ้นเต่า มี
อะไรมาตบกระแสตาอยู่ไม่รู้
ผมก็ดูไปแบบเพลินๆ
โอ้ไม่ไหวแล้วกูกลับที่เดิมดีกว่า
ก่อนอื่นผมก็มาเปิดเวลาให้ดูก่อนตอนนี้16 ชั่วโมงติดๆแล้วกลับไปด่านเดิม
เอาซะเหนื่อยเลยทีเดียว
แล้วผมก็มากระทืบฮีโร่ให้หมด map อีกเช่นเคย
อันนี้มันตัวร้ายไม่ใช่วะเนี่ย
บุบะบุบะผมก็ทำการสัมมนาครั้งยิ่งใหญ่พี่เข้าเบ้าหน้าและทำการเกิดใหม่เป็นดอกเห็ด
มันเกิดใหม่เรื่อยๆนะน้ำมันหนาวด่วนเลย
ตอนนี้ผมก็กระทืบอย่างหนำใจโอ้ยนี่มัน skill โคตรเท่เลยนี่ว่ะพอดีผมไปสุ่มด่านนั่นมาและลืมอัดนะไม่เป็นไรแล้วกันนะน้องหนูแต่ผมก็ทำเวลาได้อยู่ดูดิครับ มันเป็น skill ที่แบบโคตรเท่อลังการงานสร้างพอดียังไม่ได้ใช้เลยก็บ่นไว้ก่อนมันเป็น skill ขี่ม้าครอบจักรวาล มันขี่ม้าโล่สำเภาครอบจักรวาลนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็ไล่ตบลูกกระจอกจนหนำใจโอ้โหตบมันจริงๆแบบบบะบบะไม่ต้องใช้ skill ก็ตายแล้ว
นี่หนำใจสุด
จนตัวละครผมยิ้มปีจนหน้าแก้มแดงกันเลยทีเดียวผมก็ไล่ตบไปเรื่อยๆจนหนำใจ
จนตบไปไอ้ครบ30ตัวขี่ก่อนดีกว่าก่อนจะครบ30ตัวที่ผมรักงอกพอดี
อันนี้นะครับคือความทรมานที่เก็บ quest อันยาวนานยิ่งบอสยิ่งอีกโอ้โหนิ้วหูยิ่งอีก
เลยทีเดียว
นี่มาเริ่มใช้ skill แล้วเพราะเมื่อกี้ผมน่าจะตบตัวที่ 2หรือเปล่า ผมก็ไล่ตบไปเรื่อยๆจนหนำใจจริงๆนะ
เฮ้ยมันเพลินดีจริงเลยบ้าบ้าเสียงต้นตีนเนี่ย
แล้วพอผมตบหน้าจนจะครบ30ตัวผมก็รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นรู้สึกว่านิ้วกลางผมจะเริ่มเป็นอัมพาตแล้วผมก็เลยใช้นิ้วนางกดแทน รู้สึกความทรมานของการเล่นเกมแบบนี้ นี่มัน สุดจัดจริงๆผมก็เลยกดไปเรื่อยๆจนร้องขอชีวิต23ตัวแล้วอดทนไว้อดทนไว้ นิ้วนางของข้าอดทนไว้ ตอนนี้ผมได้ใช้นิ้วนางจนขึ้นเขียวแล้วแต่ผมก็ได้ใช้นิ้วโป้งหัวแม่ตีน
กดแทน
มันช่างเหนื่อยล้าเหลือเกินผมบรรยายเป็นคำพูดไม่ถูกว่ามันเหนื่อยล้าจริงๆนี่กระทืบไปครับ
กว่าจะครบ30ตัวนี่มันนานจังวะเนี่ย
27แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ความทรมานนี่มัน ความทรมานนี่มันอะไรกันมันเกิดไปดอกเห็ดแต่เราก็กระทืบต่อเรื่อยๆมันไม่มีทางหมดจากโลกนี้ไปอย่างนั้นเลย30ตัว เป็นอะไรที่ยาวนานและยาวนานมากๆผมก็เลยส่ง quest ที่อาจารย์ต่อและผมก็ต้องไปกระทืบ ตัวที่สองตัวที่สามต่อ
นานสัส
พอผมกระทืบตัวที่สามที่สี่อย่างน้ำใจจนแบบนิ้วแทบจะหงิกกันเลยทีเดียวผมก็ต้องกลับไปส่ง quest เพื่อไปกระทืบบอสต่ออย่างนั้นเหรอ และบอสก็รู้สึกว่ามันจะแยกร่างมาโดนม้าชนด้วยนะผมก็รู้สึกกลัวมากๆแต่ว่า รู้สึกม้ามันสะกิดไข่นิดๆหน่อยๆนะ
พี่หลายตัวทำไมมึงสะกิด damage จังวะเนี่ย
แล้วไปกระทืบ all in one น่ะนี้นี่มันชงหนึ่งได้ถึงสองอย่างนั้นเหรอไม่ใช่นั่นมันกาแฟเอ้ยนั่นมัน three in one เอาละครับตอนนี้ ไล่กระทืบบอสอย่างหนักหน่วงอันนี้บอสตัวนี้ผมตีประมาณครึ่งชั่วโมงรู้สึกว่ามันเป็นเวลาอันยาวนานและดูดกลืนพลังชีวิตผมมากเพราะว่านิ้วโป้งตีนผมจะเขียวแล้ว รู้สึกทรมานจนต้องเปลี่ยนเป็นนิ้วกลางของนิ้วโป้งตีนนิ้วกลางที่ใกล้นิ้วโป้งตีนอย่างนั้นเหรอพอ quest เสร็จผมก็ได้ลุ้นเต้นเนื้อเต้นดีใจว่าผมจะได้ เมฆ อะไรกันนี่
นี่มันเรื่องโงกุลไม่ใช่เหรอเมฆสีทองอันนี้มันเมฆธรรมดาอ่ะ
ขี่เมฆในด่าน My Hero Academia เนี่ยนะมันรู้สึกไม่เข้าเลยทีเดียว
18 ชั่วโมงแล้วเนี่ยไวมันโกหกเลยทีเดียว ไม่ใช่ไวอะไรกูเร่งแล้วก็พากด้วยโอ้โหเหนื่อยสัส
เอาละครับตอนนี้ผมก็มาด่านนี้เพื่อเปิดผมมีเงิน34ล้านเสียไปอีก25ล้าน มาเปิดด่านนี่มัน เป็นด่านที่ เป็นเรื่องที่ผมชอบเลยนะมันก็ชอบอยู่แต่ว่าลองมาเปิดคำๆดูก็ได้ไอหมูตอน
มา3ตัวติด อะไรกันเนี่ยได้แต่เกลือ
แล้วผมก็เอาเกลือทั้งหมดมากระทืบด่านไททันต่อรู้สึกว่าไททันนี่มันจะอึดมากๆจนผมแบบแทบท้อนิ้วผมแทบจะหักอยู่แล้ว ผมกดจนนิ้วจะหักแล้วมาตีบอสอีก
ตายเถอะ
ต้องมีคนมากระทืบช่วยกระทืบไม่งั้นผมแย่แน่ทุกคนต่างกันมาร่วมแรงร่วมใจช่วยกระทืบไททันตัวนี้เพราะมันเป็นไททันเกาะที่อึดมากนี่มันกล้ามเนื้อหำมัน
ปาดยังไม่ขาดเลย
โอ้โหนี่มัน skill ใครกันเนี่ยเท่จัด
ประหลัดบอก
แต่ว่ามันช่างเหนื่อยล้าจริงเลยตัดมาผมกำลังกระทืบไททัน60 เมตร
นี่มันสูงยาวกว่าหาผมอีกแล้วเนี่ย
ลุมกระทืบด้วย summon ของผม3ตัวโดยมันไม่ไหวติงเลยแม้แต่น้อยไข่มันทำ
แทบไม่กระดิกแต่เท่าทีก็ไม่มีหำเอา
แล้วไม่มีหำอย่างนั้นเหรอผมก็รุมกระทืบอย่างโหดร้ายและทารุณ เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆตัวเดียวแทบจะครึ่งชั่วโมงบอกคำเดียวว่าใครที่มีตัวละคร3ตัวแบบผมแล้วคุณมาตีแล้วคุณจะรู้เรื่องว่าผมได้ขับวนตรงนี้ประมาณ 1,566,000 1,837 รอบกว่ามันจะตาย
อันนี้ผมพูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นๆโอ้ผมได้ลุมกระทืบมันอย่างหนาหนมและหนักหนาใจ เอาจริงๆนะกูขอน้ำมะนาวด่วนเลยกระทืบไปโคตรนาน อะไรที่แบบโคตรนานคือโคตรนานของโคตรนาน
ผมได้เข้าเข้าออกดูเวลาอย่างเงี้ยแล้วผมก็หมุนไปหมุนมาเพราะตอนนี้มันจะครบเวลา
24 ชั่วโมงของผมแล้วโอ้แย่แล้วมันเป็นอะไรที่แย่สุดๆสุดสิทธิ์สายหน้าเร็วดีว่ารีบฆ่าดีว่าโอ้โหแค่สะกิดหน้าแข้งมันแทบจะไม่สะทกสะท้านไม่สะทกสะเทือน
แย่แล้วแย่แล้วครับ
ท่านผู้ชมเอ้ยกูจะเคลียร์ทัน24 ชั่วโมงไหมเนี่ยขอเวลาเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม54 นาทีแล้ว
เอ้ยเอากระทืบไปอย่างหนักหน่มใจตอนนี้กระทืบจนนิ้วผม
นิ้วตีนผม นิ้วตีนผมทั้งสองนิ้วผมจะหักหมดแล้ว
ลุมกระทืบตัวเดียวที่มันนานเหลือเกิน
อะไรกันเนี่ยคลิกจนแบบ ตะคริวจะกินนิ้วโอ้โหบ้าบ้าบ้าพอละขี้เกียจเดิน ขอพักหายใจสักนาทีได้ไหมเนี่ยไอ้ชิบหาย
ดูนะครับผมสะกิดมันแทบไม่เข้าเลย
แต่ damage ขึ้นที่หัวนมที่สูงกว่าหัวหนาวอะไรกันครับเนี่ย
อีกนิดเดียวเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วสิ เวลาจะหมดแล้วสิเอาละครับตอนนี้กระทืบอย่างหนานมใจผมยังไม่ไปด่านอื่นเลย
ใส่ต้องเก็บตังค์เพิ่ม คือรู้สึกมันช็อตแทบจะไม่เข้าเลยพิกโรโยโคเนี่ยมันอะไรกันเนี่ย
อีก5 นาที แย่แล้ว
เป็นอะไรที่แย่มากๆครับตอนนี้ดูนับเวลาถอยหลังกับ56 12 13 14แล้วชิบหายแล้วบอกเลยว่าชิบหายของจริง
นะครับตอนนี้ก็นั่งดูเวลาไปชิวแล้วกดโจมตีต่อเนื่อง ด้วย damage อันต่อเนื่อง
ดูช็อตช็อตจริงช็อตจริงนี่มันกล้ามเนื้อหรือว่ามันกล้าม <laughs> กระดูกขำกลัวเนี่ยทำไมมันแข็งแกร่งขนาดนี้วะ เดี๋ยวหามีกระดูกด้วยวะ จังมันเถอะ
โอ้โหดูครับ
ตอนฟาดฟาดฟาดทำไมสถานเลยอะอุ้ย
เลือดมันเหลือเลือดมาเลยนิดเดียว
เลือดมาเลยนิดเดียว
ใกล้ถึงเวลาแล้วน่าจะทันน่าจะตีทันบอกเขาเดียวว่าน่าจะตีทันดูช็อตจริงช็อตจริงไหมครับจังหวะนี้ช็อตจริงไหมครับฟัน
กระแทกกระแทกเบ้าหน้ามาซะโทษทีกูตีไม่ถึงเบ้าหน้า
57แล้ว
57แล้วชิบหายชิบหายแล้ว
เอาละครับตอนนี้57 46 47
48ครับตอนนี้
อะไรหลายๆอย่างก็ถ้าจะเห็นกันในเต็มตาเต็มตูดเต็มตาเต็มเบ้าหน้ากันแล้วนะ
เออ
ก็เดี๋ยวก็กระทืบไปก่อนน่าจะหมดเวลาน่าจะทันพอดี
แม่งอึดชิบหายเลยพูดจริงๆนะเนี่ย อะไรมันจะอึดถึงตนขนาดนี้วะ
โอ้ยโอ้ยอาจารย์19แล้วชิบหาย
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยหนาดีเอาละครับตอนนี้กำลังกระทืบอย่างหนักหน่วงใจฮะ58ครับผมตอนนี้ ดูเวลาจับต้องจับตาจับตูดดูให้ดีๆครับน่าจะตายหมดเวลาพอดีฮะ
มันใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้วทุกคนมันใกล้จะตายแล้ว23ชั่วโมง59นาที6วินาที23ชั่วโมง
59นาที20 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 5 6 57 58 59 24ชั่วโมง บอสแตกพอดี
เค ผมเก็บได้100ล้าน
ไปใน24ชั่วโมง
ตอนนี้ผมสามารถเปิดไปอีกแบบหนึ่งได้แล้วใช่ไหมล่ะผมขอเกินเวลา24ชั่วโมงไปนิดนึงได้ไหมขอร้อง
อะไรครับเนี่ย
เปิดให้ดูก่อนจบคลิปก็คือผมยังไม่ได้เติมสักบาทนี่คือความพยายามของผมล้วนๆภายใน24ชั่วโมง ผมได้ กิ๊กจนนิ้วของผมหักครบ10นิ้วแล้วหุย ตัดกีไททัน เฮ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่ โอ้โหหล่อเท่หล่อเท่มากๆผมได้กลายเป็นไททัน20นิ้วไม่นั่นมันหำผมนี่แหละที่มันสุดยอดนิวัฒนาการ
สุดจัดจริงๆ ผมก็มาเปิดไล่เรียงให้ดูผมเปิดได้ประมาณนี้
มันถึงเวลาแล้ว ที่ผม
ผมว้าไปก่อนแต่สุดท้ายมันมีกี่ map ว่ารู้สึกว่าผมจะผ่านมาหลาย map นะ1 2 3 4 4 map แล้วเลื่อนมา5 6 7 map ผมเปิดได้7 map ภายใน24ชั่วโมงนี่คือสายไก่สายฟรีอีสปอร์ต จริงๆแล้วมันอาจจะเมืองผี ผมไม่ไปแล้วกันผมจะเอา100 ล้านนี้ไปสุ่ม
แอนิเมชันที่ผม
อาจจะชื่นชอบ รองจากวันพันแมนนะครับหลายคนอาจจะรู้แหละ <laughs> ไปดีกว่า
โอเค
ติดตามต่อได้ที่ EP 0.1 ที่มันเริ่มมานะ
ไม่ใช่โกฮังมันลูกของเบจิต้ามันชื่ออะไรวะ
เย้มันมี1 ชั่วโมง40กว่านาทีอยู่2 EP นั่นก็คือมีการ
บัวร้อนด่านใหม่พี่บัวร้อนด่านใหม่เลย
live stream
โอ้โหอุณหภูมิเล่นเกมนี้เครื่องร้อนเหรอวะ
0.2 และก็ 0.3 เสียงมันเป็นส้นตีนเลยเนี่ยอีไอล่ะ
ยังไม่ได้กดแอคก็แตกแล้ว
น้ำมะนาวด่วนเลยชิบหาย
ไม่เกลือไม่เกลือความเท่แดงไม่ได้เอ้ยดูถูกแล้วความเท่แดงไม่ได้งั้นเหรอ